สวัสดีครับ สวัสดีครับซี่ครับอยู่กับผมเนท Thorauto นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งซื้อเข้ามาได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับนะต้องบอกว่ารถเนี่ยสวยมากๆนะครับกับ All New Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเป็นตัว Minor Change ปี สิบเก้า นะครับราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นรถที่ใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับออปชั่นก็คือพอประมาณเรื่องใช้งานแต่คือก็ถือว่าคุ้มนะครับซื้อได้ในราคาเท่านี้เปิดตัวป้ายแดงนะครับเป็นล้านนะเป็นล้านนะนะครับวันนี้ สองจุดศูนย์ ตัว G ที่ทอครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับไอ้หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทขออภัยนะครับหกหกเก้านะครับด้านหน้าไฟเป็นโปรเจคเตอร์ใสๆเลยครับกันชนนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าฝังมาให้ สอง จุดนะครับนะไฟหน้าเดิมๆกระจังหน้าเป็นสีดำ gloss high black สวยๆนะครับกันชนชิดๆนะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะตัวนี้รัดด้วยยางดันลอปด้วยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าและปลายมีไฟเลี้ยวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็พวกเส้นสันขอบประตูก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยภายในนะครับก็จะได้เป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังสีดำคู่หน้านะครับพร้อมไฟ ambient light สวยๆเลยนะครับเป็นไฟแบบนี่เป็นไงดูสีสุดยอดไหมนะครับด้านหลังนะครับก็ยังคุมโทนเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับระบบอำนวยความสะดวกก็จะมีแอร์นะครับแล้วก็มีม่านนะครับม่านด้านข้างสองฝั่งแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างกันโครงสร้างเดิมๆครับตัวรถนะครับเรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับกับ All New Toyota Camry นะครับรถมีเยอะมีเยอะมากนะแต่คันนี้คือที่เลือกมาเพราะว่าสวยคลีนราคาถูกนะครับด้านท้ายเซ็นเซอร์ สี่ จุดครับนะครับโลโก้ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบนะครับฝาท้ายเปิดนุ่มเปิดเงียบแบบนี้นะครับนะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระก็จะกว้างเลยกว้างเลยสำหรับตามสไตล์ Camry นะครับส่วนที่เก็บอุปกรณ์นะครับนะแม่แรงนะครับตัวถอดล้อนะครับหูลากตัวปั่นอะไรต่างๆก็จะมี box set เก็บอย่างดีแล้วก็ล้ออะไรเป็นล้อแม็กสวยไหมเนียนไหมโครงสร้างข้างในเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับคันนี้นะครับ All New Toyota Camry นะครับผมมีให้เลือกครบทุกรุ่นย่อยเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านในตรงนี้นะครับมันจะเป็นประตูแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น keyless entry ก็คือเราไม่ต้องกดกุญแจนะครับเราเอามือสอดประตูก็เปิดเลยนะครับพอเปิดเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยเบาะไฟฟ้าสวยๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control ให้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับหน้าจอ Navigator นะครับระบบแอร์เนี่ยเป็น Dual Zone นะครับแล้วก็มี Wireless Charge มี Power Outlet ยู เอส บี เกียร์ ซี วี ที นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ Traction Control นะครับปุ่มเปิดฝาท้ายฝาถังนะครับเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้นะห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนนะครับทำไมถึงราคาถูกนะครับรถต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีกระทบไม่มีอะไรนะเราขายเพราะว่าดูสภาพรถสิ ใหม่ขนาดเนี้ยนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Camry ครับ สองจุดศูนย์ จี ครับนะสวยๆ เนียนๆ ฝาเดิม เดิมทุกจุดนะครับใครสนใจอยากได้รถสวยๆ แบบนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะครับหรืออยากดูรถทดลองขับก็มาได้นะครับที่บริษัท Thorauto สาขาที่สองนะครับสุวินทวงศ์ซอยหนึ่งทับหนึ่งนั่นเองนะครับก็มาพบกันกับ Camry คันนี้ นะครับมี สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid Navy สองจุดห้า Hybrid Premium นะผมบอกเลยว่ามีจบครบทุกรุ่นย่อยนะครับตรงที่นี่ Thorauto ครับ